วัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาลองกินสุกี้จินดานะครับ ครั้งแรกดู คือคนอื่นเขากินกันไปสักพักแล้ว เรายังไม่เคยกินนะครับ คือต้องบอกว่าพวกชาบูหม่าล่าแบบนี้นะครับ เราเนี่ยเคยกินตั้งแต่ยังไม่มีสุกี้จินดานะครับ ซึ่งกินตั้งแต่แบบเป็นแบบคนจีนแบบมาเปิดเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ค่อยถูกปากเราสักเท่าไหร่นะครับ คืออาหารจีนนะ คือถ้าเกิดว่าใครกินอ่ะจีนแท้ๆเนี่ยมันจะมีความมันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยเป็นพริกหม่าล่าพริกเผาอะไรพวกเนี้ยน้ำมันมันจะเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาลองของคนไทยดูบ้างว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ของคนไทยบอกว่า ซึ่งผมก็จะว่าเขาน่าจะปรับสูตรให้เข้ากับลิ้นของคนไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่ากินครั้งแรกกับสุกี้จินดาหม่าล่าจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปเจอกันก็สำหรับสุกี้จินดานะครับ สาขาที่เรามาทานเนี่ยก็คือสาขา The Walk ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งเขาตอนวันที่เรามาทานเนี่ยน่าจะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ ก็จากการกินครั้งแรกนะครับ ผมต้องบอกว่าตอนแรกเราก็งงๆนะว่าต้องทำยังไงนะครับ คือตอนแรกเนี่ยคุณน้องเนี่ยเขาพาไปที่โต๊ะก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสแกนนะครับเพื่อเลือกน้ำซุป ซึ่งน้ำซุปนะครับเขาก็มีอยู่หลากหลายชนิดนะครับ น่าจะประมาณ 5-6 อย่างนะเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้นะ ซึ่งค่าน้ำซุปเนี่ยก็จะประมาณ 49 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยบวกเพิ่มอีก 20 บาทนะครับ จะได้หม้อที่เป็นหม้อทอดมาด้วยนะครับ เผื่อใครเนี่ยเบื่อไม่อยากกินแบบเป็นชาบูนะครับ ผมก็จะเป็นปิ้งย่างได้นะครับ ก็เพิ่มอีกแค่ 20 บาทนะ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดทีนี้เมื่อเราเลือกน้ำซุปได้นะครับ พนักงานเขาก็จะเอาน้ำซุปที่เราเลือกเนี่ยมาเสิร์ฟให้นะครับ ก็ได้คนละ1น้ำซุปนะครับ ที่เราเลือกนะครับ เราเลือกเป็นน้ำซุปเห็ดหอมนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากกินเผ็ดเป็นหม่าล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกินเป็นหม่าล่าก็แล้วแต่นะครับ วันนี้แล้วแต่เลือกเลยนั้นเราก็สามารถที่จะหยิบอาหารที่อยู่ด้านหน้าของเราได้เลยนะครับ ตามสายพานได้เลยว่าเราอยากจะเลือกทานเป็นอะไรนะครับ โดยเขาเนี่ยจะมีราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 5 บาทนะครับถาดพวกหมูกับเนื้อเนี่ยก็ประมาณถาดละ 50 บาทครับ ต้องบอกว่าราคากับปริมาณเนี่ยในแต่ละอย่างเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงนะครับ ก็สำหรับรสชาติของน้ำซุปนะครับ ผมมองว่าเขาเนี่ยปรับน้ำซุปที่เราทานเนี่ยเขาบอกว่าผมมองว่าเขาปรับเนี่ยมาให้แบบคนไทยทานแล้วนะครับ ก็คือน้ำซุปเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินปลายๆไปเนี่ยน้ำซุปเริ่มงวดเนี่ยอาจจะเค็มสักนิดนึงนะครับ เข้าใจว่าขอเติมได้นะครับเจ้าตัวน้ำซุปนะ ส่วนเจ้าตัวน้ำจิ้มนะครับ ผมเขาก็มีให้เติมไม่อั้นเนี่ยในราคาอีก 30 บาทนะครับเขาไม่แน่ใจว่าถ้าเราเลือกที่จะไม่กินน้ำจิ้มแล้วก็ซดน้ำซุปเนี่ยอย่างเดียวก็น่าจะได้นะ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ต้องบอกว่าลายอาหารนะฮะลายอาหารเนี่ยเยอะมาก คือนั่งถือมือถือถ่ายไปเนี่ยประมาณเกือบ 5 นาทีถึงจะครบลายอาหารทั้งหมดนะครับ พูดง่ายๆเลยข้อดีที่ทำให้เขาอยู่ได้เนี่ยผมมองว่าอาหารที่หลากหลายนะครับผมแล้วเขากล้าเอา อาหารที่หลากหลายเนี่ยขึ้นสายพานนะครับ ถือว่าประทับใจครับกับการกินครั้งแรกนะครับ2คนเนี่ยก็หมดกันไปที่ประมาณ700กว่าบาทนะจริงก็บอกว่าราคาเนี่ยก็ถือว่าเทียบเท่ากับการกินบุฟเฟ่ต์นะครับอิ่มเนี่ยปริมาณที่ใกล้เคียงกันส่วนตัวมองว่าคุ้มครับสามารถที่จะทานซ้ำได้นะถึงแม้ว่าสุกี้จินดาเนี่ยจะมาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ว่าเราก็เพิ่งมีโอกาสได้มากินนะก็ถือว่าผ่านครับกินซ้ำได้นะสำหรับที่สุกี้จินดานี้นะครับโอเค ใครยังไม่เคยลองนะครับก็แนะนำให้ไปลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับ vlog นี้แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้าครับ